หัวกวาง
โอ้จอสั่นจอสั่นมากๆโอ
อ๋อคุณ บิงไม่ได้ปิดจอ้สั่นว่ะคุณต้อม
จอสั่นโคตร
คุณต้อมลบ
โอ้ my god ตัวบักเริ่มเลยต้องเล็งยังไงเขาเนี่ย เฮ้ย เออท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อ้าว วันนี้กูจะได้ยิงไหมเออไม่โดนไม่โดนไปดิ เออไม่โดนไปดิไม่โดนไปดิ
มาแล้ววิ่ง
มาอะไร ยิงไม่โดนเลยมีโดนยิงไปวันฮิต เออวันฮิตไม่โดนสักฮิตเออเออเอ
อุ้ย
อยากอะเนี่ย
เออ ถอยมาถอยมาถอยมา อันเด้36ไปดิ
มันจะไม่โดนสักฮิตเลยเหรอวะ เฮ้ยได้แล้ว2ฮิตแล้ว
อ่า
เฮ้ยนี่บุรุษมะ shit แล้วคนอื่นไปไหนอะ หายไปหมดแล้วเหรอ
คุณป่า
คุณปันไปไหนอะเอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ อยู่ทางเสียงไกลๆอะเนี่ย
อ่า
เราไม่คิดไงไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นนี้
ไม่คิดว่าเราจะตายไง
อืม ลืมไปว่ามันตีแรง
ใช่ เราคุณไปทักรอบเธอจะหรอ
อุ้ยตายอุ้ย
ตายเหรอ
อย่างเกือบ
อ้าธนูพังไอ้
เอาไม่ได้ซ่อมเหรอ
จิ๊บ กายแล้ว
ศพซ่อมอ่ะศพซ่อมมีธนูอยู่
โต๊ะซ่อมมีธนูอยู่
อืมกดเข้าไปใน หลุมศพอ่ะ
หลุมศพอ๋อโอเค
หยิบไปเลย
โอเค ยืมหน่อยนะคุณพี่ อ้าว
ยืมแต่หยิบไปเสร็จแล้วก็ไม่เอาขึ้นช่วยคัดแล้วก็ไปใช้อันเดิมใช่ไหม
ใช้อยู่ใช้อยู่ เออย่าตายไปหลายหลายต้นละ เออยิงตูดไป20
อุ้ยดีนะกิ้งหลบทัน
ลืมมาเมื่อกี้เนี่ยแม่งพวกสายฟ้ามา
เออนั่นแหละผมเกือบตายเพราะจังหวะอย่างนี้แหละ จังหวะแม่งประชิดตัวแล้วถือค้อนอยู่อ่ะไอ้มึงจะกิ้งหลบกิ้งไม่ได้อ่ะลืมต้องเก็บค้อนก่อน
โอ้ยโคตรยากเลย
มีที่ยากกว่านี้อีก
นี่ไง
อ้ามาแล้วอ๋อยัง
บนไหม
วางวับ
เดี๋ยวก็มี warp เดี๋ยวก็สบายแล้ว
ใช่
หลังบอสเนี่ยตอนนี้มันจะช้า
นี่ไง ผมจะตายหลายรอบแล้วนะคุณบิง
สู้ๆนะ
เมื่อกี้โดนขวิดไปทีนึง36เลยเลือดกับบทหลอด
นี่เป็นไงล่ะ ยิงตูดไป26
เอ้ยตายว่ะ
ไปว่า
เย
เออ
้
เออ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปไวกว่าเรา
เขาไวกว่าอยู่แล้วไม่แปลก
เนี่ยปกติแล้วมันต้องเอาหัวมาแขวนที่นี่ไง
อ่า
แล้วก็มาคราวนี้มันกด E ที่นี่
ต้องกด E
หัวนี่ หัวบอสนี่หัวบอสนี้หัวบอสกวาง
ตรงนี้เหรอ
กด E มันจะได้พลังใช่
เฮ้ย คุณต้อม หัวกวางอ่ะกดแล้วแม่งได้ใช้ได้เป็นไอ้นี่ว่ะ
เป็นไร
พลังบอสกวาง